สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคการรำ Florentino ฉบับเม็ดส้มอันดับหนึ่งประเทศไทยของ Florentino กันนะครับ อันดับแรกเรามาดูการตั้งค่าของผมก่อนนะครับ ถ้าผมรำเล่นพวก fighter พวกตัวล้วงผมจะเอาจำนวน เอช พี ต่ำที่สุดนะครับ ประมาณนี้ โจมตี ศัตรูขณะเคลื่อนที่ผมกดปิดนะครับ ผมใช้ไม่ค่อยถนัดครับอันนี้ ค่าการการเคลื่อนที่ผมก็กดปิดนะครับอันนี้ อย่างอื่นก็น่าจะไม่มีอะไรแล้ว การรำแบบสี่ดอกนะครับ ให้เราเล่นตอนมี passive นะครับ
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
กด skill หนึ่งพร้อมเลือกอนาล็อกไปข้างหน้าไปหาศัตรูนะครับ หรือว่าเราจะรำกลับหลังก็ได้นะครับ เรามาดูจากมือถือกันนะครับ ผมจะรำแบบปล่อยอนาล็อกนะครับ บางคนถนัดแบบไม่ปล่อยอนาล็อกก็มีนะครับ เรามาดูเทคนิคที่สองกันนะครับ การรำแบบกด การโจมตีสองครั้งนะครับ ให้เรารำเร็วขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลย อันดับแรกเรามาดูกับแบบไม่กดสองครั้งนะครับรำปกติครับ ต่อไปเรากดสองครั้งครับ กดโจมตีสองครั้งมาดูความต่างนะครับ เห็นไหมครับ สังเกตได้ว่ามันจะรำเร็วขึ้นครับ เอฟเฟกต์การเคลื่อนที่มันจะ เร็วขึ้น ให้เราฝึกรำ กดตีเร็วๆนะครับ มันจะทำให้เราฆ่าศัตรูได้ไวขึ้นนะครับ
จริง
ต่อไปนะครับ ปัญหาของหลายๆคนนะครับ ที่เล่นฟอร์เรนแล้วชอบปาดอกว่าวนะครับ
เก้าชิดยกจ้วงแทง
ดอกไปไหนวะดอกไม่เจอเลยหาดอกไม่เจอ ผมจะมีเทคนิคการปาดอกนะครับ
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
ตอนสังเกตนะครับ ตอนปาดอกให้เราปล่อยอนาล็อกนะครับ
ว้าว
ปล่อยอนาล็อกการเคลื่อนที่นะครับ เราทำให้เราปาดอก แม่งแม่นแม่งแม่นขึ้นนะครับ
สอง
ศัตรูหายตัวยังหาเจอครับ การปาดอกแบบ ปล่อย skill หนึ่งครับ
ว้าว
ปกติผมรำผมก็ปาดอกแบบ auto นะครับ แล้วอีกปัญหาหนึ่งนะครับที่หลายๆคน ulti ไปแล้วทำไมมันลำต่อไม่ได้ ถ้ากดหนึ่งหนึ่งมันยังลำต่อได้แต่ถ้าเป็นห้าห้ามันลำต่อไม่ได้เป็นอะไร ผมจะมาสอนนะครับ ให้เรา ลำเลยครับ
ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่าง
ให้เรา ulti ลำไปฝั่งไหนก็ได้
เอาไว้ค่อยคิดก็แล้วกัน
ให้เราเลื่อนอนาล็อกไปหาดอกไม้เลยครับ ให้เราเลื่อนอนาล็อกไปเลย เลื่อนกลับหลัง
เก้าชิดยกจ้วงแทง
เลื่อนกลับหน้ากลับหลังได้หมดนะครับ
ว้าว
ถ้าอยู่ใกล้ๆมันถ้าเราอยู่ใกล้ๆศัตรูเราก็ ใช้ skill สองในการเด้งตัวออกไปนะครับ
เก้าชิดยกจ้วงแทง
ตึ๊กเห็นไหมครับ skill สองนี่มัน เป็นตัวตึ๊กเห็นไหมครับ ตึ๊ก
สาม
สามารถเป็นสามารถใช้ในการเคลื่อนที่ก็ได้นะครับ ถ้าเราอยู่ใกล้ๆแล้วก็ ulti ตึ๊กออกมาเลยก็ได้ครับ เห็นไหมครับ ulti แล้วก็เลื่อนเลื่อนอนาล็อกไปข้างหลัง หรือว่าเรา ulti แล้วเลื่อนไปฝั่ง ฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ได้ครับลำเหมือน skill หนึ่งนะครับลำปกติ เลื่อนไปซ้ายถ้าเรากด ulti ปุ๊บให้กดเลื่อนอนาล็อกไปเลยนะครับ อีกปัญหาหนึ่งนะครับการลำ ulti ไม่ค่อยแปะโดนศัตรูนะครับระยะไม่ถึง มันงานหยาบทุกทีฟอร์เรน ulti ไม่โดนคืองานหยาบนะครับฟอร์เรนตัวฟอร์เรนต้องเล่นกับ ulti อย่างเดียวนะครับถ้าเล่นกับ skill หนึ่งหากินนี่ไม่ได้แดกเขาครับ เรามาสอนแบบการลำแบบ ยืดระยะ ulti เหมือนจะไกลขึ้นนะครับให้เราชิ่ง creep ไปนะครับชิ่ง creep ชิ่งชิ่งป้อมชิ่งชิ่งคนไปก็ได้นะครับ ปกติฟอร์เรนชิ่งไปมันก็จะไปลำพวก ตัวบางๆนะครับถ้าเราตั้งค่าแบบผมนะครับตั้งค่าตรงกลางมันจะไปลำตัว พวก carry พวก mage นะครับ ตัวเลือกน้อยๆเกาะน้อยๆตามนะครับ ชิ่ง creep แล้วก็ลำเลยครับ
ว้าว บางครั้ง
อีกการนะครับชิ่ง creep ลำครับ ครั้งนี้ครับ
มาดวลกับข้า
เอาคนแล้วก็มันก็จะล็อก carry เลยครับ หรือว่าเราจะรำแบบ flicker ulti นะครับ ชิ่ง flicker ulti ดูนะครับช็อตนี้
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายเสียจริง
รำแบบนี้เป็นรำที่ผมชอบใช้มากที่สุดแล้วครับ มันจะทำให้ศัตรูไม่ทันตั้งตัวนะครับ เราก็รำจนเขาตายเลย เทคนิคนี้ดีที่สุดแล้วครับที่ผมใช้ ผมใช้เป็นประจำนะครับ หรือว่าเราจะอยู่ในพุ่มเราไม่ชิ่งก็ได้ เราอยู่ในพุ่ม flicker
มาเริ่มเต้นรำ
แล้วอีกปัญหาหนึ่งนะครับ การรำแล้วตามศัตรูไม่ได้นะครับ เราจะมีสูตรการชิ่งครับ ชิ่งด้วย passive แล้วเลื่อนอนาล็อกไปแล้วก็ชิ่งด้วย skill สองนะครับ เห็นไหมครับ กด skill สองแล้วถ้ามันเคลื่อนที่เร็วๆแล้วก็ชิ่งไปนะครับ เลื่อนอนาล็อกไปที่ทางที่เราต้องการนะครับ ที่ทางที่ศัตรูอยู่ ใช่ไหม skill สองชิ่ง ชิ่ง
ขอให้โชคเข้าข้างข้า
ชิ่งด้วย skill สองนะครับ เครื่องที่ skill สองแล้วปาดอกไป เป็นสูตรที่ผมใช้ตลอดนะครับ ชิ่ง ทำให้เราตามศัตรูได้เร็วขึ้นนะครับ ระยะเราจะไกลแค่ไหน ถ้าอยากตามศัตรูทันเหมือนผมก็ไปทดลองในโหมดทดลองฮีโร่ก็ได้ครับ ไปฝึกรำไปฝึก ตามตัวก็ได้ครับวางไปวาง เอ ไอ ไว้
ขอให้โชคเข้าข้าง
ไกลๆนะครับ แล้วก็ฝึกชิ่งดูครับ เหมือนผมในคลิปนะครับ skill สองเอาไว้ชิ่งหนีก็ได้นะครับ มันจะทำให้ความเร็วเราเพิ่มเร็วขึ้นครับ ชิ่งแล้วก็เลื่อนอนาล็อก
ว้าว
ประมาณนี้ครับ ไปดูตัวอย่าง
หนึ่ง
ชิ่งป้อม flicker ulti รำเลยครับ
คนเล่นรับอยู่เพื่อนคนเล่นรับอยู่
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ชิ่ง creep หลบครับ
ดูได้เพื่อนดูได้ดูได้
ชิ่ง creep หลบ ลำต่อครับ ชิ่งป้อม ulti ครับ
ตีป้อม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 
มาอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ การยื่นระยะ skill หนึ่งนะครับ การหนึ่ง flicker ครับหนึ่งพร้อมกับ flicker
ขอให้โชคเข้าข้างข้า
ให้เรากด skill หนึ่งแล้วก็รีบกด flicker ให้ไวเลยครับ กดหนึ่งแล้วก็กด flicker ครับ ให้เราเลื่อนอนาล็อกไปด้วยนะครับ ประมาณนี้ อันดับแรกเรามาดูพลังแฝงกันก่อนนะครับ อันแรกผมจะใช้เป็นก่อป้อมนะครับ เมื่อเราอยู่ในระยะป้อมเราจะได้รับต้านสถานะเพิ่มขึ้นแล้วก็ได้รับ ลดความเสียหายด้วยครับ อันนี้ผมรำในป้อมบ่อยเกินเลยใช้ อันที่สองใช้เป็นฟื้นฟูเลือดนะครับ ต่อมาอันที่สามนะครับ ใช้เป็นก่อนะครับ เมื่อเราสะสมสแต็กเราจะได้สร้างความเสียหายแล้วก็ได้รับเลือดเพิ่มขึ้นครับ อันข้างล่างผมจะใช้เป็นสีแดงนะครับ อันแรกจะใช้เป็นถ้าเวลาเราเคลื่อนที่ได้สะสมสาม stack เขาจะเพิ่มความเสียหายโบนัสเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้ฟอร์เรนได้ใช้อยู่แล้ว มันโดดไปโดดมา มันก็เก็บ stack นะครับ อันสุดท้ายนะเราใช้เพิ่ม ดี เอ็ม จี นะครับ เพิ่มพลังโจมตีและพลังเวทนิดหน่อยครับ
รูน รูนจะใช้เป็นคีสิบหกนะครับ
ว่าเราขี้เกียจเซตไปทีละอย่างเราก็กดไปที่ item กดไปที่เพิ่มเติม แล้วไปที่สมรภูมิ สมรภูมิแล้วก็อันแรกเลยครับ เราก็กดใช้งานเส้นไอเทมแค่นี้ครับ ง่ายๆชิวๆ
แล้วผมจะมีสูตรลับนะครับ ให้เราตั้ง อันแรกเป็นของเปลี่ยนนะครับ เอาไว้สลับสับของครับ แล้วก็เลือกอันแรกเป็นกอเกิด อันที่สองเป็นเคียว เป็นดาบวีด เกาะ แล้วก็หมัด แล้วก็อันสุดท้ายเป็นฮิวเลือดนะครับ ผมใช้ แข็งไม่ค่อยถนัดครับ เลยไม่เอาแข็งมา อันนี้คือทริคนะครับ สูตร ผมทำทุกตัวเลยครับ ทำทุกตัวละคร เอาไว้ สลับไว้ ถ้าเวลาเราเล่นอยู่ เราขี้เกียจไปกดสับสับสับ มันต้องใช้สมาธิเยอะครับ ผมเลยกด กดเปลี่ยนของ แล้วก็มันก็จะสลับมานี่เลยครับ ผมจะออกเป็น ถ้าเจอพวก fighter ปกติ ไม่ใช่ลิง ไม่ใช่มูลาด ผมจะออกเป็นดาบ สองร้อยห้าสิบ นะครับ เพื่อใช้ในการต่อศัตรูนะครับ ให้ได้เลือดเยอะที่สุด หรือว่าฆ่าตายเลยก็ได้ครับ
เรามาดูตัวอย่างคลิปกันนะครับเห็นไหมครับผมแค่ออกดาบหนึ่งชิ้น แล้วก็ไปไล่ แทงครับ เพื่อต่อศัตรูครับ ดอกเราต้องแม่นครับ เวลแรกเราก็ตีไปเลยครับ ส่วนใหญ่จะชนะนะครับ เพราะว่า หลายๆ ถ้าแรงสูงๆเขาก็จะแย่งเวลสองกันนะครับ ฟอเรนก็เก่งตอนเวลสองนะครับ ชิงไปครับ แทงไป แทงคนนะครับ ตีคน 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 damage เราก็จะแรงครับ
แล้วชิ้นต่อไปผมจะออกเป็น ก่อเลยครับ รองเท้าก่อครับ รองเท้าก่อแล้วก็ต่อด้วย โฟร์เคปชิ้นเล็กนะครับหกร้อย หกร้อยหกสิบ ชิ้นนี้ออกเสร็จก็ต่อด้วย ดาบฟ้านะครับ ดาบฟ้า ต่อไปผมก็จะออกเป็น เกาะต้านทานเวทสองร้อยยี่สิบหนึ่งชิ้นนะครับ ถ้า ทีมตรงข้ามเขามีพวกคีล่าพวกเพนพวกซิลฟาแล้วก็มีตัวเมดเป็นเวทผมจะออกเปลี่ยนรองเท้าส่วนใหญ่ ถ้าเกมไม่นำผมก็จะเปลี่ยนรองเท้าเป็นรองเท้า ต้านทานเวทนะครับ ต้านทานเวทเก้าสิบ แล้วก็ต่อด้วย เกาะสะท้อนครับ เกาะสะท้อนเสร็จผมก็จะออกเป็น ออกเป็นฟอสออกเป็นกันเวทผมก็จะดูอีกทีว่าทีมตรงข้าม เขาเวทแรงไหมถ้าเวทไม่แรงผมก็จะเปลี่ยนออกเป็นฟอร์เคปต่อเลยครับ ถ้าเวทมันแรง เวทแรงผมก็จะออกเป็น การเวท ชิ้นสุดท้ายผมก็จะดูว่าทีมตรงข้ามเขามีตัวพวกดูดเลือดไว้พวกหยานพวก คีล่า เอเลนดอร์ที่หลุดดูดเลือดแรงๆหน่อยผมก็จะ เปลี่ยนออกเป็น ตัดเลือดครับ แต่ถ้าทีมตรงข้ามไม่มีพวกตัวดูดเลือดผมจะออกเป็น ดาบแดงเลยครับ ออกเสร็จแล้วก็รอสลับของครับ เป็นชิ้นอันแรกนะครับที่เราเซตไว้ เราก็จะรอสับครับ เรื่องการออกของนี่ผมน่าจะถ้าพูดแบบเปล่าๆมันก็ พูดยากครับผมน่าจะมาสอนอีกทีตอนคลิปใหม่ๆมาเจอพวก มูลาเจอพวกลิงตัวพวกออฟเลนเม็ดส้มเดี๋ยวผมมาสอนอีกทีนึงนะครับถ้าวิธีการออกของ วันนี้ก็ประมาณน่าจะแค่นี้แหละครับใครที่ได้เทคนิคไปลำตึงๆเวลากดเจอผมให้ อ่อนให้ผมหน่อยนะครับ <laughs> เอาวิชาผมไปแล้วก็มาตบผมไม่ใช่นะครับ <laughs> หยอกหยอกหยอกเจอผมก็ใส่เต็มที่เลยครับ ลำให้สุดแล้วก็หยุดหยุดที่บ่อเลยครับ เออผมก็น่าจะจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอคนละไลค์คนละแชร์คนละติดตามก็ได้ครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป คลิปนี้ทำมาค่อนข้างที่จะยาวแล้วก็นานมากๆ bye bye เจอกันคลิปหน้าครับทุกคน
ฮันเน่ใครที่ยังดูต่อนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนข้อสุดท้ายนะครับ ก็คือความกล้าเล่นกล้าลำนะครับ เราต้อง กล้าเข้าในบางช็อตนะครับ แล้วก็หาประสบการณ์กล้าเล่นช็อตนี้เล่นได้ช็อตนี้เล่นไม่ได้ แล้วก็กล้าเข้ากล้าลำหน่อยครับ แล้วก็ฝึกไปฝึกไปช็อตต่อๆไปเราก็จะรู้ว่าเออช็อตนี้เล่นได้นะช็อตนี้เข้าได้นะ เราก็จะกล้าเข้ากล้าลำนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราสำคัญไม่แพ้กันนะครับ คือการฝึกรำทุกวันทุกวันนะครับ ให้มือเราชิน เราไม่ต้องดูอนาล็อกหรือว่าไม่ต้องดูอะไร เราก็รู้ว่า ต่อไปเราต้องใช้ เทคนิคอันไหนต้องรำแบบไหน ยังไง เราก็ฝึกไปนะสู้ๆครับทุกคนเป็นกำลังใจให้ครับ
Infinite Slayer has been defeated. Double kill.